พี่ขอราคาสูงๆหน่อยเหมือนแบบชั้น2มองมาเห็นชั้น1ได้อะไรเงี้ยแต่เพิ่งรู้มันแพงแล้วไซส์ประตูจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาต้องสั่งพิเศษก็เพิ่งรู้พอสูงแล้วยิ่งแพงโครงสร้างมันสูงเลยก็ยิ่งแพงอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไปเปลืองที่ด้วยนะเพราะว่าปกติถ้าเราไม่ไปสูงตรงเนี้ยก็สามารถตีเป็นเพดานเป็นอีกห้องหนึ่งก็ได้
ใช่
เป็นอีกห้องได้แต่คือพอราคาสูงเนี่ยมันก็เปลืองที่ด้วยเปลืองไฟด้วยค่าแอร์ค่าอะไร
เฮ้ยมันยังไม่เจอข้อดีเลยนะ
เปลืองทุกอย่างเลยแต่ว่า
นอกจากเท่
มันก็สบายมันก็โปร่งดีมันก็แบบเข้ามามันก็ว้าวเบาๆ
มันเท่ดี
ไม่อึดอัดอยู่บ้านแล้วไม่อึดอัด
ใช่ใช่มันดูเท่ดี
แต่ที่เปลืองนี่คือม่านนี่ก็คือยาวชิ้นเดียว
บางทุกอย่างแม่งยาวหมดเพราะมันสูง
ไอ้นี่น่าจะเป็นม่านที่ยาวที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาแล้วบอกวันนี้
อะไรมานี่ก็ทำพิเศษทำยากเหมือนกันเรียกว่าตอนแรกผู้รับเหมาทำไม่ได้
แล้วทำไม่ได้แล้วทำไงอะพี่โอ้
อุ้ยสูงไปถึงอันนู้น
ยเฮียเพิ่งเห็น
สูงมาก
ไอ้เฮียยาวไอ้ยาวเป็นเป็ดเลยอะ
แล้วนี่คือ
เขาก็เลย
ชิ้นเดียวเหรอ
ต้องไปจ้างซับนอกมาทำนี่ชิ้นเดียวกัน
เดี๋ยวให้
มันเป็นไม้แล้วก็เป็น3ด้านครับคือต้องสั่งทำพิเศษอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เหล็กคือมันต้องคือมันเป็นอะไรที่สั่งแบบสั่งใหม่ทำใหม่มันเลยแพง
มันสูงจริง คือเห็นสูงเสียดฟ้าอย่างเงี้ยแต่เฟรมมันไม่ได้แบ่งตอนด้วยนะมันเป็นกรอบเดียวมันเป็นกรอบยาว
ใช่ยาวๆยาวๆ